สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้นะคะ กุ้งก็เตรียมร่างกายเมื่อคืนนี้นอนเร็วมากเลย เพื่อจะมาบริจาคเลือดนะคะ ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่หก ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่กุ้งมาบริจาคเลือดที่นี่นะคะ เดี๋ยวเอ่อจริงๆถ้าในในหน่วยงานของภาคบริการโลหิตเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สาม ครั้งที่สองเนี่ยกุ้งไปบริจาคที่โรงแรมโคสะ พอดีมีคนต้องการเลือดด่วนนะคะ เพื่อนก็เลยทักมากุ้งก็เลยไปบริจาคให้ก็ก็ขึ้นกับหน่วยงานภาคบริการ เอ่อ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่หกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสถานที่คนละสถานที่ แต่ว่าสถานที่ที่ทางมาบ้านสำราญเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของกุ้งค่ะ ครั้งนี้เป็นก็จะเป็นการบริจาคเลือดครั้งที่สี่สิบเจ็ดของกุ้งนะคะค่ะ แล้วเอ่อแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ให้ถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวบริจาคเสร็จกุ้งจะจะเอ่อมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เมื่อคืนนอนเร็วค่ะ เมื่อเช้าก็ดื่มดื่มน้ำเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้ทานข้าวพอดีมามาเอ่อทำงานด้วย แล้วพอเสร็จจากงานก็ก็แวะมาบริจาคเลือดค่ะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นบุญอย่างหนึ่งที่กุ้งเอ่อตั้งใจไว้เลยนะคะ ว่าจะต้องทำไปจนกว่ากุ้งจะบริจาคเลือดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวตามมาชมบรรยากาศกันนะคะ ค่ะ ได้ออกมาจากห้องบริจาคเลือดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้บริจาคเลือดค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตกุ้งเลยนะคะ ที่กุ้งมาบริจาคเลือดแล้วเลือดไม่ผ่าน เพราะว่าความเข้มความเข้มข้นของเลือดของกุ้งเนี่ยได้ ได้ได้ไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ก็เลยทางเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ยากุ้งมาทะมาสร้างความเข้มข้นของเลือดให้มากกว่านี้ อีก ยี่สิบห้า วันกุ้งถึงจะมาบริจาคเลือดได้ ก็คือมั่นใจตัวเองมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนเลือดเลือดดีร่างกายแข็งแรง แต่ความประมาทของกุ้งก็คือว่ากุ้งทานยาบำรุงเลือดอะที่เขาให้ทุกครั้งในการบริจาคเลือดอะไม่เคยตรงเลยค่ะเพื่อนๆ กินบ้างไม่กินบ้าง จะกินช่วง สองสาม วันแรก แล้วหลังจากนั้นก็ลืมอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละเป็นประสบการณ์เลยว่าต้องบริจาคเลือดทุกครั้งต้องกินยาให้ครบโดสค่ะ นี่แหละ โอ้ตายแล้วเพิ่งเคยเจอเลยนะคะ บริจาคมา สี่สิบหก ครั้งเลือดผ่านทุกครั้ง เอ่อแล้วก็มีวินัยที่ในการกินยาบำรุงเลือดไม่ไม่ครบมาตลอดค่ะ ครั้งนี้ก็จะตั้งใจทานยาให้ครบโดสแล้วจะมาบริจาคใหม่ค่ะ เสียดายจังเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆใครที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ มาบริจาคเลือดกันค่ะ ได้เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งได้ช่วยช่วยชีวิตผู้คนนะคะ ให้เลือดให้ชีวิตค่ะ เป็นเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งที่กุ้งตั้งปณิธานในใจว่ากุ้งจะทำจนกว่าร่างกายกุ้งจะบริจาคไม่ได้นะคะ แล้วก็ใครที่บริจาคเลือดเป็นเป็นประจำนะคะ อย่าเอาอย่างกุ้งนะคะ จะต้องกินยายาเนี่ยบำรุงเลือดเนี่ยให้ครบทุกครั้งนะคะ กินให้หมดค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาว่าเลือดไม่ผ่านเกณฑ์เหมือนกุ้งค่ะค่ะวันนี้กุ้งก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนะคะ เสียดายจังเลยไม่ได้บริจาคเลือด แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะ ฟิตร่างกายแล้วก็กินยาให้ครบแล้วมาบริจาคใหม่ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย